เขาโคกสามเนิน ทีนี้สามเนิน หมายถึงอะไร ก็หมายความ ถึงความรู้สึก ที่เป็นมานะเนี่ยมันแบ่งได้เป็นสามชนิด คือดีกว่าเลวกว่าเสมอกัน ความรู้สึกจะเป็นมานะเป็นตัวกูเป็นของกูนี่ มันมีลักษณะ ที่ทำให้แบ่งได้เป็นสาม ดีกว่าเลวกว่าแล้วก็เสมอกัน ไอ้ที่ว่าดีกว่าเรารู้สึกว่าดีกว่าแล้วเรามีมานะอย่างนี้ ไม่ยอมอันนี้มันก็เข้าใจได้ง่าย แต่ที่ไอ้รู้สึกว่าเลวกว่ามันก็ไม่ยอมเหมือนกัน ตัวเล็กมันก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน แม้ว่าเราจะเลวกว่า โดย อะไรหรือว่าต่ำกว่าโดยวัยโดยคุณวุฒิโดยชาติโดยสกุลโดยอะไรก็ตามก็ไม่ยอมเหมือนกัน แม้ว่าเราเลวกว่าเราก็ไม่ยอม ยิ่งเสมอกันแล้วก็ยิ่งมีทางที่จะไม่ยอม เพราะเสมอกัน ท่านไปสังเกตให้ดีให้รู้สึก ความหมายของคำว่าดีกว่าเลวกว่าเสมอกัน นี่ว่าล้วนแต่เป็นมานะ ดีกว่าก็ยกหูชูหาง เลวกว่ามันก็ยังยกหูชูหางทั้งที่มันเลวกว่า เสมอกันมันก็ยกหูชูหาง ถ้ามันมีมานะ มันต่อเมื่อไม่มีมานะเราคิดดู มันจึงจะไม่มีอาการยกหูชูหาง อย่าไปคิดว่า เรามันดีกว่าโตกว่าแข็งแรงกว่า แล้วจะไปให้ตัวเล็กๆมันยอมแพ้ง่ายๆอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันมี กิเลส ที่เรียกว่ามานะกิเลสดุจเนิน มันไม่ยอมแพ้ ถ้ามันมีนะมีมานะมากเท่าไรมันก็มีอาการยกหูชูหาง นี่มันก็มีผลไปในทางสังคม คือสังคมจะวุ่นวายนะ ถ้าเราเอาไอ้มานะสามนี่ก็ไปวัดกัน พัดเหวี่ยงกันมันก็มีผลทางสังคม ที่จะมีมานะอยู่ในใจคนเดียวมันก็มีผลในส่วนตัวเอง ที่จะต้องมีความทุกข์ มีความทุกข์เผาลนตัวเอง เราจึงต้องรู้จักมานะว่าที่มัน มีอัดอั้นอยู่ในเรา มันก็เผาเราให้ร้อน แม้แต่เราจะรู้สึกอยู่คนเดียวว่าเราดีกว่าเราเลวกว่าเราเสมอกัน ไม่ไปแตะต้องใครมันก็ร้อนอยู่คนเดียวนะ หรือว่าจะไม่แยกไม่สูงมาถึงมีความรู้สึกดีกว่าเลวกว่าแต่มีตัวกูแล้วมันก็ต้องร้อน คือมันต้องแบกตัวกู มันมีอาการเหมือนกับแบกของหนักอะไรไว้อันหนึ่งคือแบกตัวกู ก็เป็นทุกข์อยู่เงียบๆเพราะมีมานะ ว่าตัวกู ว่าของกู กลัวใครจะมาฆ่าให้ตายกลัวใครจะมาเอาทรัพย์สมบัติไปหมด ความกลัวนี่มันก็มาจากมานะที่ว่ามีตัวกูมีของกู ถ้าไม่มีมานะมันก็ไม่รู้สึกอย่างนั้น มันก็ยกให้ธรรมชาติเป็นของธรรมชาติเป็นของปรุงแต่งไปตามเหตุตามปัจจัย ตามกฎอิทัปปัจจยตา อย่างนี้ มันก็ไม่หนัก ไม่เอามาแบกไว้เป็นของหนักมันก็ไม่เป็นทุกข์ ให้รู้จักมานะ ในฐานะที่ว่ามันเป็นปัญหาส่วนบุคคลนั่น อยู่ส่วนหนึ่งมานะในฐานะที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับผู้อื่นหรือสังคม อีกส่วนหนึ่ง เดี๋ยวนี้โลกเรา มีความยุ่งยากลำบากระส่ำระสายเดือดร้อนหรือวิกฤตการณ์ เพราะมีมานะเป็นต้นเหตุอยู่ส่วนหนึ่งด้วยเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแต่ว่าโลภะโทสะโมหะนะ มันมีมานะ ที่เป็นเหตุให้ไม่ยอม ในที่ประชุม องค์การสหประชาชาติ ที่ใหญ่โตมีเกียรติ ก็ได้ยินคำว่า ไม่ยอมเพราะกลัวเสียหน้านี่มีอยู่บ่อยๆนะมันไม่ใช่มีเรื่องอะไร มันไม่ยอมเพราะกลัวเสียหน้า นี่คือมานะที่เป็นต้นเหตุให้ไม่ยอม หรือประเทศที่ใหญ่โตจะมาผ่อนผันอะไรให้ใครง่ายๆมันกลัวเสียหน้าแล้วมันก็ไม่ยอมแล้วมันก็ไม่ผ่อนผันหรือมันไม่ให้อภัย การที่เราไม่ยอมเราไม่ให้อภัยกันนี่ก็เพราะกิเลส ชื่อนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มันมีอาการ ยกหูชูหาง ก็ทำให้คนเขาเกลียด ในทางสังคมก็มีผลทำให้รักกันไม่ได้ เพราะมันมักจะเงื้อมง่ำเข้าไปครอบงำผู้อื่น ด้วยกิเลสนี้ คืนมีกิเลสนี้ ไม่เท่าไรคนก็เกลียดทั้งบ้านทั้งเมือง